ข้าแต่พระผู้สร้าง ผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งปาฏิหาริย์ ผู้ทรงอยู่เหนือกาลเวลา เหนือความเป็นไปไม่ได้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอ่อนโยนณเวลานี้ เพื่อเปิดหัวใจให้พร้อมรับความอัศจรรย์ที่งดงามที่สุด หากมีสิ่งดีใดที่เกินกว่าข้าพเจ้าจะนึกฝัน หากมีหนทางใดที่ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็น หากมีพรใดที่กำลังเดินทางมาหาข้าพเจ้า ขอให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้น ปรากฏขึ้นในชีวิตข้าพเจ้าอย่างสง่างามและอ่อนโยน ขอให้วันนี้และทุกวันต่อจากนี้ เต็มไปด้วยสิ่งดีเกินคาด โอกาสที่พอดี คนที่ถูกส่งมาอย่างมีความหมาย และการเปลี่ยนแปลงที่เติมเต็มหัวใจ ขอให้ประตูที่เคยปิดจงเปิดขึ้น ขอให้คำตอบที่เคยเงียบจงส่งสัญญาณกลับมา ขอให้พลังแห่งความรักศรัทธาและความงดงาม แผ่ซ่านในชีวิตข้าพเจ้าจนรอบตัวเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าวางใจต่อพระองค์อย่างลึกที่สุด แม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีทาง ข้าพเจ้าเชื่อว่าทางของพระองค์กำลังถูกเปิด และความอัศจรรย์ไม่ได้อยู่ไกลจากหัวใจของข้าพเจ้าอีกต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพยานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ข้าพเจ้าได้บอกกับตัวเองในเร็ววันนี้ว่า มันเกิดขึ้นแล้ว ปาฏิหาริย์ของฉันเกิดขึ้นจริง